สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่รับชมน้องน้ำเพชรในช่องพังน้ำเพชรแสนซนนะคะ วันนี้อ้อนใหญ่เลยนะคะอ้อน อ้อนอะไรเนาะอ้อนให้พี่ปั๊บมาเล่นด้วยหรือเปล่านะคะ เพชรอ้อนอะไรคะวันนี้อ้อนอะไร อ้อนอะไร อะปอ อ้อนอ้อนพี่ปั๊บ ปั๊บ น้ำเพชรอ้อนแล้วมานอนเล่นกับน้องหน่อย อ้อนให้พี่ปั๊บมาเล่นด้วยโอ้ พี่ปั๊บมาแล้วนะคะ พี่ปั๊บมาแล้วอ้อนอ้อนโอ้
โอ้ดูทำ
อ้อนให้พี่ปั๊บมาเล่นด้วย
ไปทำละแล้ว
อ้อนให้พี่ปั๊บมาเล่นด้วยโอ้ เอากอดพี่ปั๊บนอนเอากอดพี่ปั๊บนอน กอดพี่ปั๊บนอนเลยโอ้กอดกอด ให้พี่ปั๊บมาเล่นด้วย กอดคอกอดคออ้อนใหญ่เอาจะกี่คอ แกล้งพี่ปั๊บอีกแล้วแกล้งพี่ปั๊บอีกแล้ว ที่เมื่อกี้ทำเป็นอ้อนนะคะ
เบ็ด โอ้
เนี่ย
ไปเลย นะ
เอะอ้อนพี่ปั๊บอีกแล้วอ้อนอ้อนอยากได้อะไร อ้อนเอาอะไรไหมอ้าพี่ปั๊บกอดคอกอดคอรักกันอ่ะจับมือเดินตามพี่ปั๊บเร็ว
จับมือ จับมือ
รักกันรักกันรักกันอ๋อรักกัน
ตามมานี่ มามา
ตุ้มดินเอง
เก็บ
รักกันรักกัน
เบ็ด ปัดเขียน
ไปช่วยพี่ปั๊บเก็บขยะไป
ล้มลงนอน
อ้อนค่ะก่อนอ้อนอ้อนอ้อนพี่ปั๊บจะเล่นด้วยเร็ว <laughs> ช่วย ช่วยป่วนมากกว่านะคะช่วยป่วนนะคะ
อะไรมั่วเลย เรามาปั๊บถูกถึง
ขา จะใช้ขาเตะพี่ปั๊บนะ
ดันตูดเพชรก่อน นี่ค่ะ
ไปช่วยพี่ก็เก็บขยะไป
พอแล้วเว้ยวะไปเลย
ไม่ให้พี่เก็บให้มาเล่นกับเพชรก่อน นั่งรอเลยเพชรนั่งรอ นั่งรอพี่ปั๊บก่อนนั่งรอนั่งรอกลิ้งรอเลยกลิ้งรอ นั่งรอพี่ปั๊บสิ นั่งรอนั่งรอนั่งรอเขาอยู่ดีๆนั่งดีๆ นั่งรอพี่ปั๊บดีๆเลย
ตามมาตามมา ตามมา
ก็เฮ้ยละเมื่อกี้
เพชรขี้ดื้อ
โอ้เอ็ด
นะบ๊ายบาย
แกล้งพี่อีกแล้วแกล้งอีกแล้วแกล้งพี่ปั๊บอีกแล้ว
ครับ ไอ้
ไปนะ
ตามวิ่งดิครับ ตามวิ่งดิ วิ่งทั้งเลยตามวิ่งเลย
เพชร
อ๋อไปละไปไปตามพี่ปั๊บไป
เออเออ เออ
เอ๊ะ
เออ
เด็กดื้อออนพี่ปั๊บให้มาเล่นด้วยนะคะพี่ปั๊บเล่นด้วยวิ่งเลยพี่ปั๊บพาน้องวิ่งเลย
อ่ะเนี่ย
ปั๊บลังยังไงป้า
ไหน
โอ้ยขี้โกงขี้โกงขี้โกงรัดรัดรัดพี่ปั๊บรัด
อ่ะ
ขี้โกง
อ่ะ อ่ะ อ่ะเนี่ย อ่ะ เนี่ย ปัดเลยปัด
รัดรัดเอาโกงโกงโกงปั๊บโกงเอา เห็นไหมว่ารัดข้างหน้าพี่ปั๊บได้แล้วโกง
มานี่เลยโกง
ขี้โกง ขี้โกงแม่ขี้โกง อ่อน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 พี่ปั๊บก่อนนะนั่งอ้อนดีๆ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 นั่งอ้อนพี่ปั๊บดีอ่ะอ้อนอ้อนกอดคอกันรักกันอ่ะรักกันโอ้อ้อนอ้อนโอ้ รักกันอ่ะจุ๊บจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มพี่ปั๊บจุ๊บแก้มพี่ปั๊บ รักกัน
อืม
นั่งให้ดีเพชรนั่งสวยๆนั่งสวยๆนั่งลงสวยๆ
นั่ง
ปั๊บปั๊บเนี่ยกินได้
<laughs> ไม่ยอมไม่ยอมให้พี่ปั๊บไปเก็บขยะอีกแล้วนะคะ อ่ะอ้อนพี่ปั๊บอีกละอ้อนอ้อนอ่ะ
ว่าข้างในเลยตายิงต้องกูเนี่ยตายิงน้องอ่ะ
พี่ปั๊บไปแล้วนะพี่ปั๊บไปแล้วกวนพี่ปั๊บอีกแล้ว
อ่า
ไปอ้อนทำไมเขาอยู่ตรงนั้น เอาปั๊บเตะไปแล้วปั๊บแกล้งแกล้งน้องเลยปั๊บแกล้งน้องเลย แกล้งเพชรเลย
ตามมา
<laughs> ไม่ยอมนะคะออนให้พี่ปั๊บมาเล่นด้วยอีกแล้ว
เลย เดี๋ยวแม่มาพอ เดี๋ยวแม่มาเลยปั๊บพอเยอะเลย ไม่ขึ้น เอาไปละ
หวาน
อยากไป
ค่ะก็ก่อนจะจบคลิปนะคะฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เรานะคะค่ะเราก็เป็นช่องเล็กๆนะคะฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณแม่ๆด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งน้องน้ำเพชรนะคะในช่องพังน้ำเพชรแสนซนนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ